สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ ลงทะเบียนเรียนชุดวิชา 54118 ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับชุดวิชานี้นะครับถือเป็นชุดวิชาพื้นฐานวิชาชีพหมวดวิชา เฉพาะในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับสาธารณสุขศาสตร์ชุมชนนะครับ โดยที่ชุดวิชานี้นะครับ มีเนื้อหาซึ่ง ได้ทำการปรับปรุงให้เนื้อหาเนี่ยมีความสอดคล้องกับหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตนะครับซึ่งมีคณะกรรมการปรับปรุงชุดวิชาเนี่ย ประกอบไปด้วยผมนะครับอาจารย์ดร.ปกมลเหล่ารักษาวงศ์นะครับประธาน กรรมการในการปรับปรุงชุดวิชานะครับและมีกรรมการภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นผู้ร่วมปรับปรุงชุดวิชาในครั้งนี้นะครับ สำหรับชุดวิชาปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นี้นะครับ มีคำอธิบายชุดวิชาก็คือเพื่อ ให้นักศึกษาเนี่ยทราบและอธิบายหลักการวิธีการและสามารถประยุกต์หลักการปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ทางด้านฟิสิกส์เคมีชีววิทยาและจุลชีววิทยาและชีวเคมีพื้นฐานที่สำคัญนะครับและที่เกี่ยวข้องในการพัฒนางานสุขภาพและงานสาธารณสุขได้นะครับ สำหรับชุดวิชานี้นะครับมีวัตถุประสงค์นะครับก็ อย่างแรกก็คือเพื่อให้นักศึกษานะครับมีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับหลักการและวิธีการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์นะครับเคมีชีววิทยาจุลชีววิทยาและชีวเคมีพื้นฐานที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและงานสาธารณสุขนะครับและนอกจากนี้เมื่อนักศึกษาเนี่ยนะครับ ทำการศึกษาและ ลงมือปฏิบัติ ทางวิทยาศาสตร์แล้วนักศึกษาสามารถนะครับประยุกต์การปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์เคมีชีวะจุลชีวะและชีวเคมีพื้นฐานที่สำคัญเพื่อนำไปใช้ในงานการพัฒนาสุขภาพและงานสาธารณสุขได้นะครับ สำหรับชุดวิชาปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นี้นะครับเรามีสื่อหลักนั่นก็คือเอกสารประกอบการสอนจำนวน3เล่มนะครับโดยเล่มที่1เนี่ยประกอบไปด้วยหน่วยที่1ถึงหน่วยที่5นะครับหน่วยที่1เนี่ยก็จะ พูดถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์และความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้นะครับหลักพื้นฐานหลักความปลอดภัยนะครับในการใช้ อุปกรณ์ และอุปกรณ์ต่างๆในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับ หน่วยที่ 2 คือความร้อนและการเปลี่ยนรูปพลังงานนะครับ หน่วยที่ 3 ก็จะพูดถึงแสงเสียงและรังสีนะครับ หน่วยที่ 4 ก็จะพูดถึง ทฤษฎีเกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้านะครับ หน่วยที่ 5 ก็จะพูดถึงทฤษฎีของเรื่องของไหลนะครับ ส่วนเล่มที่2นะครับก็จะ ประกอบไปด้วยหน่วยที่ 6 ถึงหน่วยที่ 10นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหน่วยที่ 6 ก็ เป็น เรื่องของสารละลายและกรดเบสนะครับ หน่วยที่ 7 ก็จะพูดถึงอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีและสมดุลเคมีนะครับ หน่วยที่ 8 ก็จะพูดถึงการละลายการตกตะกอนและการสกัดนะครับ หน่วยที่ 9 ก็จะพูดถึงปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญที่เกิดขึ้นในร่างกายและ ปฏิกิริยาที่สำคัญที่พบในชีวิตประจำวันนะครับ หน่วยที่ 10 ก็คือการตรวจหาเอนไซม์นะครับ และเล่มสุดท้ายคือเล่มที่3นะครับก็จะประกอบไปด้วยหน่วยที่ 11 ถึง 15 นะครับ ซึ่งหน่วยที่ 11 เนี่ยก็จะกล่าวถึงการตรวจทางเซลล์วิทยานะครับ หน่วยที่ 12 ก็พูดถึงการตรวจทางจุลชีววิทยานะครับ หน่วยที่ 13 ก็พูดถึงการควบคุมเชื้อจุลนินทรีย์นะครับ หน่วยที่ 14 ก็พูดถึงการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตนะครับ และหน่วยสุดท้ายคือหน่วยที่ 15 คือ นักศึกษาจะได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับระบบที่สำคัญในร่างกายมนุษย์นะครับ ชุดวิชาปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นี้นะครับสามารถแบ่งกลุ่มเนื้อหาสาระออกเป็น 3 กลุ่มเนื้อหาใหญ่ๆนะครับ กลุ่มเนื้อหาแรกนั่นก็คือกลุ่มเนื้อหาด้านฟิสิกส์นะครับ ซึ่ง กลุ่มเนื้อหาทางด้านฟิสิกส์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หน่วยที่กล่าวถึงความร้อนและการเปลี่ยนรูปพลังงานนะครับ โดยที่นักศึกษาเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีของความร้อน เช่น การพาความร้อน การนำความร้อนนะครับ เพื่อนำความรู้ดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ในการ ช่วยดูแลผู้ป่วยนะครับ ตัวอย่างเช่นในการ ลดอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยในเวลาผู้ป่วยเป็นไข้ นั่นก็คือการเช็ดตัวลดไข้นะครับ ก็จะต้องนำความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นของ เกี่ยวกับความร้อนและการเปลี่ยนรูปพลังงานนี้มาประยุกต์ใช้นะครับ ถัดมาคือเรื่องแสงเสียงและรังสีนะครับ นักศึกษาก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับแสงเสียงรังสี ที่เกี่ยวกับการก่อให้เกิดโรคหรืออันตรายต่อสุขภาพ อย่างเช่นเสียงก่อให้เกิด โรคหูตึงนะครับ อันตรายจากรังสีซึ่งมีผลกระทบต่อ การทำลายเซลล์ของร่างกาย ทำให้เกิดการพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ถัดมาคือเรื่องของ แม่เหล็กและไฟฟ้า ซึ่ง นักศึกษาก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีเกี่ยวกับและหลักการของไฟฟ้าและแม่เหล็กนะครับ ซึ่ง นักศึกษาจะพบว่าไฟฟ้าและแม่เหล็กเนี่ยสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันเรานะครับทุกวันนี้ทุกบ้านมีไฟฟ้าใช้หมดนะครับและยังพบได้ในอุปกรณ์ ทางการแพทย์อย่างเช่นเครื่องกระตุกหัวใจ ไฟฟ้าเคลื่อนที่หรือ AED นะครับและ สุดท้ายของ กลุ่มเนื้อหาทางด้านฟิสิกส์ก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับของไหลนะครับนักศึกษาก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับ หลักการของของไหลแรงลอยตัวแรงความหนืดนะครับเป็นต้นนะครับ ถัดมาคือกลุ่มเนื้อหาทางด้านเคมีนะครับกลุ่มเนื้อหาทางด้านเคมีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับสารละลาย และกรดเบสนะครับซึ่งหน่วยนี้นะครับถือเป็นหัวใจของการปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ทางด้านเคมีนะครับนักศึกษาเนี่ยต้องสามารถไตรเตต สารกรดและเบสได้นะครับถัดมาคืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีและสมดุลเคมีนะครับนักศึกษาจะได้รับความรู้เกี่ยวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีและการดุลสมการเคมีที่เกิดขึ้นนะครับ และหน่วยถัดมาคือการละลายการตกตะกอนและการสกัดนะครับนักศึกษาก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการสกัดสารต่างๆที่สำคัญนะครับและก็การเกิดตะกอนการทฤษฎีเกี่ยวกับการละลายนะครับ เรื่องสุดท้ายสำหรับกลุ่มเนื้อหาทางด้านเคมีก็คือปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญนะครับนักศึกษาจะได้ศึกษาปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญที่ มีความเกี่ยวข้องกับร่างกายหรือสารเคมีที่พบได้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การทำปฏิกิริยาของแอลกอฮอล์นะครับคีโตนแอลดีไฮด์และสารกลุ่มอื่นๆที่สำคัญนะครับ กลุ่มเนื้อหาที่3นะครับก็คือกลุ่มเนื้อหาด้านชีวเคมีจุลชีววิทยาและชีววิทยานะครับก็จะประกอบไปด้วยการตรวจหาเอนไซม์นะครับซึ่งนักศึกษาก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการตรวจหาเอนไซม์ชนิดต่างๆที่บ่งบอก ชี้บ่งบอกถึงภาวะสุขภาพได้อย่างเช่นเอนไซม์ในตับนะครับ เป็นต้นนะครับการตรวจหาเซลล์วิทยานะครับ การตรวจทางเซลล์วิทยานะครับนักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการแบ่งตัวของเซลล์ชนิดไมโทซิสและไมโอซิสนะครับการตรวจทางจุลชีววิทยานะครับนักศึกษาก็จะได้ศึกษาเทคนิคเกี่ยวกับการย้อมสี ต่างๆนะครับเพื่อจำแนกเชื้อจุลินทรีย์นะครับอย่างเช่น acid fast หรือย้อมแกรมบวกแกรมลบนะครับเป็นต้นนะครับเพื่อจำแนกเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคที่ มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือต่อร่างกายของคนนะครับ ถัดมาคือการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์นะครับนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ด้วยวิธีทางกายภาพและวิธีทางเคมีนะครับว่าวิธีไหนที่จะเหมาะสมสำหรับการควบคุมเชื้อจุลินทรีย์ชนิดต่างๆนะครับ ถัดมาคือหน่วยของการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตนะครับนักศึกษาจะได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ ระดับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับสิ่งมีชีวิตไม่มีกระดูกสันหลังและสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังรวมถึงคนด้วยนะครับ สุดท้ายคือระบบที่สำคัญในร่างกายมนุษย์นะครับนักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับ ระบบต่างๆอย่างเช่น ระบบหายใจและแลกเปลี่ยนก๊าซนะครับระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับระบบการย่อยอาหารนะครับ อวัยวะรับความรู้สึกและการตอบสนองและสุดท้ายคือระบบการขับถ่ายของเสียนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานะครับก็คือเนื้อหาสาระสำคัญของชุดวิชาปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งนักศึกษาจะต้อง ได้ทำการศึกษาและเรียนรู้ เนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับเพื่อ มาก่อนเพื่อที่จะมาฝึกปฏิบัติเสริมทักษะนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะขอกล่าวถึงรายละเอียดของการจัดการเรียนการสอนของชุดวิชานี้นะครับถัดมานะครับ การจัดการเรียนการสอนของชุดวิชา 54118 ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นี้นะครับ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยได้กำหนดให้มีลักษณะการฝึกปฏิบัติอยู่ 2 ลักษณะนะครับรวมทั้งสิ้นใช้เวลาในการศึกษาทั้งหมด 186 ชั่วโมงนะครับประกอบไปด้วยนะครับการฝึกปฏิบัติเสริมทักษะด้วยตนเองอย่างน้อย 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับรวมเวลาประมาณ 150 ชั่วโมงต่อภาคการศึกษานะครับซึ่งอันนี้นักศึกษาจะต้องทำการ ฝึก โดยอ่านจากเอกสารประกอบการสอนแล้วก็ดู DVD ศึกษาจาก DVD เป็นหลักนะครับ ถัดมาก็คือการฝึกเสริมฝึกปฏิบัติ ทักษะในห้องปฏิบัติการโดยใช้เวลาไม่น้อยกว่า 36 ชั่วโมงต่อภาคการศึกษานะครับ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับการฝึก ปฏิบัติเสริมทักษะด้วยตนเองนะครับนักศึกษาดำเนินการฝึกปฏิบัติตามที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพกำหนดให้นักศึกษาใช้เวลาอย่างน้อย 10 ชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์โดยทำการศึกษาจาก DVD ประกอบกับชุดวิชานะครับเป็นหลักและทำกิจกรรมที่รับมอบหมาย คู่มือปฏิบัติเสริมทักษะด้วยตนเองนะครับ ถัดมา คือการฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งนักศึกษาเนี่ยจะต้องเดินทางมาฝึกปฏิบัติที่ห้องปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจะใช้เวลาทั้งหมด 4 วันนะครับวันละ 8 ชั่วโมงก็คือใช้เวลาโดยรวมเนี่ยไม่น้อยกว่า 36 ชั่วโมงนะครับต่อภาคการศึกษานะครับซึ่งก็จะมี การฝึกปฏิบัติทั้งหมดอยู่4และ4แลบปฏิบัติการนะครับก็คือฟิสิกส์นะครับเคมีชีว วิทยาและจุลชีวะและชีวเคมีนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ครับสำหรับรายละเอียดการฝึกปฏิบัติการณคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสำหรับวันที่1นะครับเราก็จะทำการฝึกปฏิบัติการทางด้านเคมีนะครับวันที่2ก็จะฝึกปฏิบัติการทางด้านชีววิทยานะครับวันที่3นะครับก็จะฝึกปฏิบัติการทางด้าน ชีวเคมีนะครับและวันที่4วันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติการทางด้านฟิสิกส์นะครับ ครับที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาสาระสำคัญของชุดวิชา 54118 นะครับปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งอาจารย์ก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านทำการศึกษาจากเอกสารประกอบการสอนและ DVD ประจำชุดวิชานะครับและเดินทางมาฝึกปฏิบัติเสริมทักษะนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งขอให้ทุกท่านนะครับฝึกปฏิบัติให้ครบทุกส่วนทั้งฝึก ปฏิบัติด้วยตนเองและการฝึกปฏิบัติที่ห้องปฏิบัติการนะครับขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีและพบกันครับสวัสดีครับ